ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดมหาสารคามจากนี้ไปเชิญรับฟังรายการผู้ว่ามหาสารคามพบประชาชนค่ะ
เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีนะคะ คุณผู้ฟังกำลังอยู่ในช่วงของรายการผู้ว่ามหาสารคามพบประชาชนค่ะ ออกอากาศทางสวทมหาสารคามนะคะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะติดตามรับชมในส่วนของรายการสดสวทมหาสารคามได้ด้วยนะคะ ช่วงที่สองนี้ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามมอบหมายผู้แทนของท่านจากทางวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามนะคะ เพื่อที่จะมาพูดคุยในส่วนของเทศกาลสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ และตอนนี้ท่านก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ ท่านชูชาติราชจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ ท่าน ท่านผู้ว่ามีแนวนโยบายเกี่ยวกับการสวมใส่ผ้าไทย โดยเฉพาะลายผ้าขาวม้านะคะ วันนี้ค่ะ เราสองคนนะคะ สวมใส่ลายผ้าขาวม้าทั้งคู่เลยนะคะ ค่ะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามนะคะ ค่ะ
ครับ ก็เป็นเป็นส่วนเรื่องของงานที่จะถึงในเดือนหน้าเดือนสิงหาคมนะครับ ภาคราชการโดยเฉพาะกระทรวงวัฒนธรรมก็จัดงานเทิดพระเกียรติสมเด็จพระพันปีหลวงเรื่องของภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลที่เราเล่าเรื่องของผ้านะครับ
อือฮึ
ทั่วทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดว่าเรามีผ้าที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมามีลวดลายใครมาบ้างนะครับ ใน สิบสอง สิงหานี้ก็จะเป็นงานใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าเองก็มาก็มาขับเคลื่อนเรื่องผ้าไทยวันจันทร์เราก็ใส่ชุดเครื่องแบบนะครับ
อือฮึ
วันอังคารเราก็ลายประจำจังหวัดคือสร้อยดอกหมากนะครับ พอมาถึงวันพุธก็เป็นเรื่องของ to be number one นะครับมาวันพฤหัสวันนี้ลายผ้าขาวม้านะครับ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็วันศุกร์ก็เป็นลายคอ นี่ผ้าขาวม้าก็เป็น ถ้าเกิดเป็นคนหรือเป็นผ้าก็ให้เป็นผ้าขาวม้าใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
ใช่
ถ้าเป็นไม้ก็เป็นไม้ไผ่ เป็นกล้วยก็ต้องเป็นกล้วยอ้อย ประโยชน์ใช้สอยเขาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของลวดลายผ้าขาวม้าที่จะใส่ท่านชอบผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าด้ายก็ไปเลือกมาราคาไม่แพงราคาไม่สูงประโยชน์เยอะนะครับ
อือฮึ
แล้วก็คุณค่าก็มีมากแล้วก็ใส่สบาย ถือไปถือมานะครับ ออกไร่ออกนานะครับ ได้ทั้งหมดเลยครับ เรื่องผ้าขาวม้า
ใช่ค่ะ เป็นผ้าอเนกประสงค์เนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของลายผ้านะคะ แล้วก็การสนับสนับสนุนผ้าไทยของจังหวัดมหาสารคามค่ะ เอาละค่ะ ท่านคะ อีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะเป็นช่วงของเทศกาลงานบุญ งานวันสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นวันหยุดยาวด้วยนะคะ ที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้มีโอกาสไปร่วมทำบุญนะคะ เริ่มต้นก็คือวันอาสาฬหบูชาใช่ไหมคะท่านคะ
ครับ ก็ เราเคยได้ยินนะครับคำคำทายคำทวยของอีสานบอกว่า ต้นเท่าครกใบปกดิน
อือฮึ
คุณสุจิตคืออะไร ต้นเท่าครกใบปกดินนะครับ
<chuckles>
หมดตะไคร้นะครับแล้วก็ยังถามต่อว่าอ้าวเข้าแปดออกสิบเอ็ดคืออะไร
อืม
นะครับก็นี่แหละครับในช่วงวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาคือเข้าเดือนแปดใช่ไหมกรกฎาก็ออกนะครับเดือนสิบเอ็ด
เดือน สิบเอ็ด
นะครับเพราะนั้น เขาก็มีคำทายว่าเอาเข้าแปดออกสิบเอ็ดคืออะไร เราก็ลืมไปโดยว่าเด็กรุ่นใหม่เขาไม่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 ทราบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นก็เป็นเป็นบุญใหญ่ที่ถือว่าเป็นพวกเราชาวพุทธที่ต้องตระหนักและใส่ใจแล้วก็ต้องออกไปทำเราเรียกว่ากตัญญูกตเวทีนะครับก็คือรู้ความสำคัญแล้วก็ออกไปทำด้วยนะครับช่วงเดือนสามเราพูดถึงวันมาฆบูชา
อืม
นะครับพอตะกี้นะครับเมื่อ สองเดือนที่แล้วนะครับเราก็พูดเรื่องของวันวิสาขบูชา มาวันนี้เราพูดเรื่องของอาสาฬหบูชา
ค่ะ แล้วก็เข้าพรรษาด้วย
ซึ่งต่อเนื่องกับเข้าพรรษานะครับ
อืม
แล้วก็ในช่วงของอาสาฬหบูชาไปจนถึงเข้าพรรษา แล้วปีนี้เราตรงกับวันพุธอาสาฬหะนะครับแล้วก็ไปวันเข้าพรรษาวันที่สิบ นะครับต่อกันเลยวันศุกร์แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ต่อสี่วันนะ
ค่ะ ยิงยาว
นะครับยิงยาวเลยก็
ค่ะ
ก็เป็นห่วงเหมือนกับท่านสาธารณสุขตะกี้เนี่ยท่านว่านี่ ก็อย่าเผลอนะครับยัง ยังป้องกันตัวกันเองอยู่ในเรื่องของเอ่อ
คงต้องปฏิบัติ <chuckles>
แมสนะครับใส่ หน้ากากตัวนี้ก็ยังจำเป็นอยู่เพราะฉะนั้นในส่วนที่ที่มีความสำคัญเราจะเล่าขนาดไหนคุณสุจิตเราจะ
ก็อยากจะให้
ย้อนขนาดถึงขนาดไหนของวันอาสาฬ
คืออยากจะให้ อ่า ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ท่านบอกว่าอาจจะลืมๆไปแล้ว หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะยัง ยังไม่ได้มาศึกษาเรื่องนี้ ก็อยากจะให้รู้ว่าความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาเนี่ยมีความสำคัญหลักๆยังไงบ้างคะ
ครับ นี่โชคดีมหาสารคามเราเมืองเรามีเมืองนครจำปาสีโชคดีมีดอกไม้ชื่อดอกจำปาสอดคล้องกับชื่อเมืองเมืองจำปาสีเป็นเมืองที่เรามี พระบรมธาตุนะครับมีพระสิริพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า
อือฮึ
ฝังไว้ตรงนั้นแล้วเราก็สร้างขึ้นมาเป็นพระบรมธาตุอดุลเป็นพุทธมณฑลอีสาน
ค่ะ
ก็เป็นหัวใจที่เราจะทำเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ปรากฏต่อเนื่องให้คนไม่ลืมนะครับถ้าคนลืมแล้วพระพุทธศาสนาก็จะจางหายไป วันสำคัญที่พูดถึงวันอาสาฬหบูชา ก็ย้อนนิดหนึ่งหลังจากพระพุทธเจ้าออกบวช
อืม
นะครับออกบวชแล้วก็ ตรัสรู้พอตรัสรู้นี่จะอยู่ในวันสำคัญของวิสาขบูชาซึ่งตรงกับวันประสูติตรัสรู้และการปรินิพพานนะครับ
ค่ะ ตรัสรู้ปรินิพพาน ค่ะ
ทีนี้ในช่วงของพระองค์ตรัสรู้เรียบร้อยแล้วเอ๊ะนะครับก็จะมองหาว่าสิ่งที่ท่านมีท่านสละไปแล้วแล้วก็สิ่งที่พบจะไปบอกใครดี
อืม อืม
จะไปบอก อุทกดาบสอาฬารดาบสซึ่งเป็นครูบาอาจารย์แล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องของฌาน ดูแล้วท่านก็เข้า นิพพานตายไปหมดแล้วนะครับไม่เหลือ
อือฮึ
แต่นี่มีคนหนึ่งที่พอที่จะเหลืออยู่นะครับก็มองเห็น ปัญจวัคคีย์
อืมค่ะ
นะครับผู้ที่ทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าออกบวชปัญจวัคคีย์ก็ ไปเตรียมตัวนะครับที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
มฤคทายวัน
เพื่อที่จะอุปถากรองรับพระธรรมที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้นี่แหละครับ
ตรัสรู้ อือฮึ
แต่ท้ายสุดท่านก็บอกว่านะครับ ตอนตอนตอนที่ ปัญจวัคคีย์ ไม่รับแล้วหลังจากที่พระเจ้าทำสองครั้งข้ามไปข้ามมานะครับในเรื่องของอ่าทั้งทรมานทั้งเดินทางสองทางนะครับไม่ใช่แล้วล่ะก็เลยไม่นับถือนะครับแต่พระพุทธเจ้าพอพระองค์ตรัสรู้เรียบร้อยแล้วก็คิดถึงว่ากลุ่มใครเอาอาจารย์สองท่านก็
อือฮึ อืม อืม
นะครับตายไปแล้วทีนี้ก็มาถึงว่า นะครับคนที่แน่วแน่เลยคือโกณฑัญญะโกณฑัญญะนี่เป็นพราหมณ์ที่
อืม
ชี้ทำนายทายทัก คำเดียว ตัดสินชึ่งลงไปพระพุทธเจ้าออกบวชแน่นอน
อือฮึ
ไม่เป็นมหาราชหรอกนะครับ
อืม
ออกบวชออกบวชออกบวชนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นอาจารย์สอนเจ้าชายสิทธัตถะนะครับเมื่อทราบข่าวแล้วออกมาแล้วพระองค์ก็
อือฮึ
นะครับได้แสดงธรรมต่อ ปัญจวัคคีย์โกณฑัญญะก็เห็น ธรรมดวงตาเห็นธรรมก็ บรรลุเป็นโสดาบันนะครับ
อือฮึ
องค์แรกในพระพุทธศาสนาธรรมที่ว่าก็คือเรื่องธรรมจักกัปปวัตตนสูตร
อือฮึ
นะครับธรรมก็คือของทรงไว้จักรก็คือเครื่องจักรนะครับก็กงจักรเนี่ยนะครับก็มีล้อหมุนนะครับแต่กี้ฟังในเรื่องของผู้รู้มาว่าเรื่องของอาณาจักร
อืม
อำนาจของจักรที่เคลื่อนไปในเรื่องของการปกครองนะครับก็มีคนใช้แล้วแต่ธรรมจักรนี้ไม่มีคนใช้นะครับธรรมจักรก็คือที่เคลื่อนจากพระองค์ไปสู่โกณฑัญญะแล้วก็ไปหา
อืม อืม
พวกเรา
ภิกษุ
จนถึงปัจจุบันนี้นะครับเคลื่อนไปเรื่อยๆหัวใจของ
ค่ะ
ธรรมจักรปวัตนสูตรก็คือพระองค์สอนเรื่องของมัชฌิปทา
อืม
นะครับทางสายกลาง
ทางสายกลาง
ซึ่งมีมรรคเป็นองค์แปด นะครับก็
อือฮึ
เรื่องของปัญญาเรื่องของความคิดสัมมาสังกัปปะนะครับที่เราได้ยินมา มรรคมรรคมีองค์แปดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นธรรมที่พูดเรื่องของอริยสัจสี่
อือฮึ
ที่ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับนี่ก็เป็นทางหนึ่งที่เป็นหัวใจของธรรมที่เป็นความสำคัญในวันของอาสาฬหบูชา
ทุก อืม ค่ะ อันนี้ก็คงจะทำให้พี่น้องประชาชนนะคะ ได้รับทราบความหมายความสำคัญของวันวันนี้นะคะ แล้วทีนี้ในสิ่งที่เราจะทำนะคะ ในวันนี้เนี่ย อ่า พุทธศาสนิกชนควรจะทำอะไรบ้างค่ะ
เราจะทำอะไรบ้างใช่ไหมนะครับในวันนี้เราจะเห็นว่ามันคาบเกี่ยวกันระหว่างวันอาสาฬเช้ามาก็เป็นวันเข้าพรรษาก็พูดได้ง่ายถ้าอาสาฬหะก็จะเป็นเรื่องของญาติโยม
กับวันเข้าพรรษา อืม
เป็นการตั้งปรารณาเตรียมตัวที่จะถือศีลนะครับถ้าใครมีแม่แม่ยายาอยู่ที่บ้านวันนี้แหละวันอาสาฬในวันพุธเนี่ยนะครับแม่จะเตรียมผ้าเตรียมผ่อนใส่ชุดขาวเตรียมหาแล้วแล้วลูกเต้าก็
ถือศีล จะไปเข้าวัด
ต้องหาให้เลยตอนนี้นะครับแม่ชุดขาวเตรียมให้หน่อยนะครับเตรียมเตรียมมุ้งเตรียมยากันยุงเตรียมแมสเตรียมแมสสีขาวให้รองรับเลยเพื่อที่จะไปไปแม่ในไปคือเช้าวันวันอาสาฬหาวันพุธที่สิบสามเนี่ย
อืม เตรียมให้ ค่ะ
นะครับเราทำบุญตักบาตรตอนเช้านะครับพอบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับศีลห้าอะไรเรียบร้อยแล้วแม่ไม่กลับนะครับแม่อยู่ต่อเพื่อที่รับอุโบสถศีลนอนคืนเลย
น่าจื ใช่
นะครับนอนคืนนั้นเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพอนอนคืนเช้ามาก็
ค่ะ
ร่วมนะครับฟังธรรมกับทางพระสงฆ์พระสงฆ์ก็จะประมาณตัวเข้าพรรษา
เข้าพรรษา
นะครับในในวันที่วันพุธที่วันพุธที่สิบสี่นะครับเช้าเลยนะครับแล้วก็บ่ายมาก็ลงอุโบสถเรียกว่าเป็นอุโบสถปฐมฤกษ์ปฐมกาลในในเรื่องของการลงอุโปนะครับ
อืม
ในตัวของ วันที่สิบสามนะครับซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชาเนี่ยครับเช้าเราก็นิยมทำบุญตักบาตรนะครับและบ่ายมาก็เวียนเทียน
อืม
นะครับทีนี้ในเรื่องของของวันสำคัญเป็นวันพระใหญ่อย่างเงี้ยก็อยากจะเชิญชวนผู้สาธารณชนว่าเราสามารถที่จะประดับธงธงธรรมจักร
อืม
เป็นธงสีเหลืองแล้วก็มีรูปธรรมจักรอยู่ตรงกลาง
ธงสีเหลือง ค่ะ
นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตาเสมานะเป็นรูปธรรมจักรนะครับ
อืม
เป็นรูปจักรอยู่ตรงกลางจักรคือมีล้ออะไรเป็นกงเนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยก็สามารถประดับคู่ธงชาติได้และที่สำคัญก็คือเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธ ทำความสะอาดเรื่องหน้าบ้านหน้าช่องหลังบ้านอะไรให้เรียบร้อยบ้านเมืองก็จะได้สะอาดเพื่อที่จะเป็นสื่อว่าเราเตรียมเตรียมกายเตรียมใจเตรียมสถานที่เพื่อที่เข้าไปสู่เรื่องของการ
อืม
ทำบุญให้กับ พระพุทธศาสนาทำบุญให้กับตัวเองตั้งปรารถนาตัวนะครับเพื่อที่จะลดเหล้าลดบุหรี่ เข้าพรรษาสามเดือนนี่แหละครับอันนี้ก็คือสำคัญสำคัญยิ่งๆเลยที่ที่ที่เราจะทำนะครับแล้วก็จารีตประเพณีช่วงวันอาสาฬหบูชาเนี่ยของอีสานเราจะไม่แต่งงาน
อืม อืม
นะครับ ไม่แต่งงานวันพระนะครับแยกกันนะครับแล้วก็ไปนอนถือศีลกินเจกันที่วัดเช้าก็กลับมาทำไร่ไถนามาประกอบอาชีพการงานโดยปกตินะครับเรื่องเหล้ายาเนี่ยก็ลดไปโดยปริยายนะครับ
อืม อืม
ไม่ต้องมารณรงค์กันเหมือนทุกวันนี้ในอดีตเขาเขาถือเลยนะครับไม่ฆ่าสัตว์ใหญ่ไม่มีบุญใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับจะเห็นว่าบุญใหญ่ที่เกี่ยวกับเรื่องฆ่าสัตว์ตัด ชีวิตของ พวกสัตว์สาราสิ่งเนี่ยเขาไม่ทำในช่วงของสามเดือนนี้เลยนะครับเพราะนั้นก็เป็นตัวที่ที่เราชาวพุทธคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็คงจะ
ค่ะ
มาตั้งอกตั้งใจว่าเราจะ กลับมาย้อนดูตนเองสำรวจตนเองเพื่อที่จะ เดินต่อหลังจากที่เสร็จสิ้นวันออกพรรษาไปนะครับ
ค่ะ ในส่วนของพระสงฆ์เองเนี่ย ก็คือตั้งแต่วันที่ท่านปวารณาตัวใช่ไหมคะ ก็ ก็จะมีการพักค้างแรมอยู่ที่วัด
ครับพอเข้าพรรษาพระท่านก็ไม่จาริกไปแสวงบุญไปที่ไหนไม่ค้างคืนไม่อะไรก็ต้องกลับมาจำวัดจนสว่างนะครับถึงออกจากวัดถ้าจะไปท่านต้องมีพิธีกรรมของท่านอีกต่างหากนะครับต้องขอมีพิธีการขอนั่นก็เป็นกิจของสงฆ์ที่ท่านทำนะครับแต่ของเราก็กลับมาถือศีลกินเจ
อืม อืม อืม
มาเข้าวัดฟังธรรม
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธที่จะทำกันนะครับ
ค่ะ อ่า ทีนี้มาดูในส่วนของกิจกรรมนะคะ ทาง อ่า ที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหรือว่าทางด้านของร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนานะคะ ที่จะจัดขึ้นมาเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนในจังหวัดมหาสารคามของเราได้ไปร่วมเนี่ยค่ะ มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
นะครับภาพรวมในวันที่ สิบสาม วันอาสาฬหบูชา
อือฮึ
ตอนเช้าเนี่ยทุกวัด ทั่วทั้งมหาสารคามทั่วทั้งประเทศเลยล่ะนะครับที่มีวัดก็จะประกอบพิธีทำบุญตักบาตร
ค่ะ
นะครับก็คือท่านต้องเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไปนะครับวันนี้แม่จะไม่นอนบ้านแล้วนะแม่จะเตรียมข้าวเตรียมของนะครับไปนอนที่วัดเลย
อืม อือฮึ
นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของการทำบุญตักบาตรเรื่องทำทานนะครับเสร็จแล้วนะครับพอ ช่วงของบ่ายมา วัดที่มีแม่จำศีลเยอะก็จะเริ่มปฏิบัติธรรม เริ่มสอนธรรม เริ่ม พูดถึงเรื่องของการเตรียมตัวที่จะไปศีลหน้า
อือฮึ
ต้องเตรียมยังไงบ้างต้องเช็คชื่อต้องลงชื่อปวารณาแล้วตั้งใจว่าจะมาจริงไหมจะครบสามเดือนครบไตรมาสไหมจะขาดจะลาจะทำยังไงแม่ก็ก็ต้องเตรียมตัวกับทางคณะสงฆ์ทางวัดที่ในส่วนของ ที่วัดมหาชัยนะครับพระพุทธศาสนาจังหวัดก็ไปจัดทำบุญตักบาตรที่นั่นนะครับ
อืม
ทีนี้ในส่วนของพระบรมธาตุนาดูนซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมร่วมกับทางกองทุนพระธาตุนาดูนนะครับก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรที่บริเวณหน้าพระบรมธาตุนาดูนเลยนะครับและหลังจากนั้นในช่วงของสายๆนะครับโดมทางเข้าเราก็มีสินค้า
อืม
จำหน่ายแล้วก็ร้านค้าที่อยู่ข้างพระธาตุนาดูนก็เริ่มเปิดจำหน่ายเป็นสินค้าทางวัฒนธรรมเป็นสินค้าซีพอร์ตสินค้าโอท็อปนะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่เตรียมใครไม่มีเสื้อขาวชุดขาวก็ไปเตรียมหาให้กับพ่อแม่ไว้ตรงนั้นเลยนะครับ
อืม
ก็มีนิทรรศการเรื่องพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องให้ท่านได้เรียนรู้บ้างนะครับเสร็จเรียบร้อยตอนบ่ายมาบ่ายสามสิบห้านาฬิกานะครับเราก็เตรียมพิธีเวียนเทียนประทักษิณาเวียนที่พระบรมธาตุนาดูนสามรอบก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ว่านะครับไปก็เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกภาคส่วนนะครับท่านใกล้วัดของท่านท่านก็เข้าไปใกล้วัดมหาชัยท่านก็เข้ามานะครับวัดป่าวังน้ำเย็นวัดสำคัญในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดมหาสารคามมีกิจกรรมมีพิธีบุญตลอดทั้งวันต่อเนื่องทั้งสิบสามและสิบสี่เลยนะครับนี่ก็
อืม อืม
แล้วมันก็หยุดยาวคนก็จะเข้าไปแสวงบุญนะครับในส่วนที่จะแสวงบุญของ มหาสารคามนะครับผมก็เชิญชวนไปที่เส้นทางถนนสายวัฒนธรรมนครจำปาสีเริ่มเลิกเริ่มชัยที่วัดมหาชัยชื่อดีชื่อเป็นมงคลนะครับก็ยาวไปในสองศูนย์สี่ศูนย์ที่
วัดมหาชัย อืม ทางวาปี
พระธาตุนาดูนนะครับไปวาปีเลยแปดสิบกิโลเมตรท่านชอบเลือกผ้าก็ไปแวะที่บ้านหนองว่านะครับท่านจะ ซื้อเห็ดก็ที่โคก หินลาดเห็ดก็เริ่มออกแล้วนะครับ
อ๋อ
เห็ดเริ่มออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปยาวไปจนถึงกองยาวท่านชอบกองยาวก็แวะตลาดแต่ชอบบ้านโบมก็ไปดูอาจารย์แชล่มว่าเขาผลิตเขาทำอะไรนะครับจะวกเข้าไปที่กู่สันตรัตน์ที่ ฮูบแต้มดงน้อยนะครับ นาดูนดงบาง วัดสองสองที่เลยวัดป่าเลไลกับวัดวัดโพธารามนะครับจะไปดูดงน้อยที่อะไร
อืม
หุ่นเทวดา
หุ่น
เด็กเขาก็มีแสดง
หุ่นกระติ๊บ
นะครับหุ่นกระติบนะครับ
ค่ะ หุ่นกระติ๊บเทวดา
เสร็จแล้วจะไปดูที่กู่สันตรัตน์ดูที่กู่น้อยอ้าวก่อนนั้นก็แวะบ้านแดงก็ได้
อืม
เส้นเนี้ยนะครับมีเยอะแยะท่านอิ่มแล้วนู่นไปที่พระธาตุอินแปงที่พระยากภูมิก็ได้
อืมพยัคฆภูมิพิสัย
วกเข้ามาทางยางศรีสุราษฎร์ดูปูแป้งนาเชือกแวะเข้ามาที่ สี่แยกแก่งเลิงจานเข้าเมืองพอดี
อืม
นะครับแล้วก็จะแล้วแต่จะชอบ ไปตรงไหนจะเข้าแก่งเลิงจานวกเข้าไปยางสุราษฎร์ตีเข้ามานาดูนได้ทั้งหมดเลยเป็นวงกลมอยู่แล้วนะครับอันนี้ประมาณแปดสิบกิโลเมตรจากมหาสารคามไปนาดูนนะครับแล้วก็เลยไปอินแปงก็ประมาณสักสี่สิบกิโลก็เป็นเส้นเวิ้งที่เราทำท่องเที่ยวหนึ่งวันได้พอดีอันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่สำคัญถ้าไม่ชอบเส้นนี้ก็แวะไปที่สะดืออีสานก็เริ่มต้นที่
ค่ะ
นะครับวัดแถวบ้านท่าสงครก็ไปดูบ้านหนองเขื่อนช้างอ้าวไปซื้อผลิตภัณฑ์กกที่บ้านแพง
แพง
แวะดูบุ่งลิงไหว้พระมิ่งเมืองวกไปบ้านโพนขอพรนะครับพระบ้านโพนแล้วก็ตรงเข้ามาที่กันทรวิชัยเข้ามาตลาดมหาสารคามพอดีสองเส้นทางนี้ท่านเข้าไปเที่ยวชมเลือกได้เลยนะครับและช่วงนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็น ไฮซีซั่นได้ไหม เพราะว่ามองที่ไหนก็เขียว
อืมใช่ค่ะสวย
นะครับแต่ สวยงามแต่ถ้า
ค่ะ
ถ้าสารคามเราริมฝั่งชีเส้นไปเชียงยืนเนี่ยเขาเขียวทั้งปีแต่จะไปเจนจำปาสีที่ผมว่าเลยมันแห้งแล้งนะครับแต่ก็ช่วงนี้แหละครับไปที่ไหนก็เขียวขจีสวยนะครับท่านก็ไปเสพไปสมในเรื่องของงานศิลปะและวัฒนธรรมได้ต่อเนื่องตลอดเลยชอบตรงไหนก็มีในเรื่องเนื้อหาต่างๆเข้าไปที่สำนักงานท่านเสิร์ช
อืม เขียวขจี ค่ะ
Google อะไรก็จะพบในเรื่องเนื้อหาเรื่องราวต่างๆมากมายอันนี้ก็เป็นส่วนที่ ของดีมหาสารคามในมิติของเส้นทางแสวงบุญในมิติที่เราจะร่วมทำบุญ นะครับในช่วงอาสาฬหบูชาช่วงเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งจังหวัดมหาสารคามเราเนี่ยไม่มีภูเขาไม่มีทะเลนะคะท่าน แต่ว่าเรามีวัฒนธรรม เรามีศิลปวัฒนธรรม มีอารยธรรมนะคะ ที่บ่งบอกถึงความเป็นมหาสารคามของเรานะคะ ที่ทางด้านของพระพุทธศาสนานี่ถือว่าต้องอยู่มหาสารคามนะ
มีภูเขามีแม่น้ำภูเขามาดินถล่ม
อื้อฮือ
คนข้างล่างก็อันตราย
ตอนนี้ยิ่งสึนามิ
แต่เรามีภูมิ
อยู่ <chuckles>
<laughs> เรามีภูเขาเป็นภูเขาปัญญา
อืม
ปัญญาถาถมเรามานะน้ำไม่ท่วมมีแต่เจริญ
ค่ะ เจริญขึ้น
เพราะเราเป็นเมืองตักศิลาเมืองปัญญาเราเป็นพุทธมณฑลอีสานเราเป็นถิ่นฐานอารยธรรมเรามีผ้าไหมที่ล้ำเลอค่าเรามีมหาวิทยาลัยต่างๆจนชื่อตักศิลาสี่ข้อความนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่คนมหาสารคามต้องภาคภูมิใจแล้วก็ กินเที่ยวบ้านเราแล้วก็ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์บอกต่อ
ค่ะ
มหาสารคามเรามีดีอะไรเพื่อที่จะเชื้อเชิญเชิญมานะครับให้ให้มารู้จักมหาสารคามเพิ่มยิ่งขึ้น
ค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในช่วงของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เราจะได้เชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ สายบุญค่ะ ให้มาบ้านเรากันเยอะๆ สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ท่านมีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมไหมคะ
หยุดยาวนะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ วันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาเสาร์อาทิตย์เที่ยวต่อนะครับช่วง การท่องเที่ยวเชิงครอบครัวในวันยาวๆแบบนี้ท่านก็เลือกที่จะเข้าไปขอพรกับพระ กับวัดกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่มหาสารคาม ชอบตามสะดวกอย่างที่ผมว่าเส้นจำปาสีเส้นสะดืออีสานมีของดีที่จะค้ำจุนในเรื่องของ ใจเราเพื่อที่จะสืบฐานพุทธศาสนาได้เพียงพอนะครับก็เชื้อเชิญท่านเข้าไปร่วมเส้นทางร่วมการท่องเที่ยวร่วมการไหว้พระขอพรในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของมหาสารคามอย่างที่นำเรียนเบื้องต้นไปกันเยอะๆแล้วก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์รัวๆกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้นะคะกับช่วงของรายการผู้ว่ามหาสารคามพบประชาชนค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม ท่านชูชาติราชจันทร์ค่ะ อย่างสูงเลยทีเดียวนะคะ ที่เข้ามาพูดคุย แล้วก็ขอบพระคุณทางท่านผอ.สวทมหาสารคาม พร้อมทีมงานนะคะ ที่เอื้อเฟื้อเวลาและสถานที่ให้กับพวกเรานะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนกระทั่งเกือบจะ สิบนาฬิกาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะ วันนี้เราสองคนค่ะ ก็คงจะต้องจากลาไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันใหม่ ช่วงสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ